ท่านประธานที่เคารพกระผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างมากนะครับความจริงท่านประธานอนุท่านธเนศได้กรุณาตอบในประเด็นที่ท่านเพื่อนสมาชิกนะครับได้ตั้งคำถามนะครับแต่ว่าผมมีประเด็นเป็นข้อสังเกตแบบรวบตึงแล้วก็รับจบสักห้าประเด็นด้วยกันนะครับผมต้องขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าเริ่มตั้งแต่ทัศนคติหรือมุมมองกับเรื่องของคำว่าวัฒนธรรมถ้าเรามีทัศนคติหรือมี mindset ที่ต่างกันการอภิปรายมันก็จะไปคนละทิศคนละทางครับในมุมของกรรมาธิการเสียงข้างมากเราเข้าใจว่าคำว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นคำที่มิอาจประเมินมูลค่าได้จริงอยู่ครับชาติบางชาติอาจจะมีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีไมโครชิปล้ำสมัยชาติบางชาติอาจจะมีรถไฟฟ้ามีแบตเตอรี่ของตัวเองครับแต่ชาติที่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นครับถ้าเขายังมีวัฒนธรรมแปลว่าเขายังมีต้นทุนครับเขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์เช่นเดียวกันครับการสร้างวัฒนธรรมถ้าเราจะมองมิติแต่ว่าใช้เงินไปเท่าไหร่คุ้มค่าการลงทุนหรือไม่มองเฉพาะต้นทางเปรียบเสมือนการขับรถครับมองหลังตลอดเนี่ยเราจะขับไปข้างหน้าได้ตรงได้อย่างไร